สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนชั้นป หนึ่งทับสองทุกคนนะคะ วันนี้เช้าวันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้คุณครูแจ๋วจะพา อ่านพาเขียนในแผ่นชาร์ตที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กันนะคะ อ่าให้นักเรียนอ่านตามคุณครูสะกดตามคุณครูนะคะ โตด ตอโอโต โตดอโตด โตโทโตด โตตรีโตด โตดจัตวาโตด โตดโตด โตด โตด โพด พอโอโพ โพดอโพด โพด พอโอโพ โพดอโพด โลด ลอโอโล โลดอโลด โลด ลอโอโล โลดอโลด โคด ขอโอโข โขดอโคด โคด ขอโอโข โขดอโคด โชด ชอโอโฉ โฉดอโชด โชด ชอโอโฉ โฉดอโชด โสด สอโอโส โสดอโสด โสด สอโอโส โสดอโสด โหด หอโอโห โหดอโหด โหด หอโอโห โหดอโหด อ่าต่อไปเราจะมาอ่านกลุ่มคำกันนะคะ ข้าวโพด ข้าวโพด โลดแล่น โลดแล่น โคด หิน โขด หิน ลิ้น โฉด ลิ้น โฉด สาว โสด สาว โสด โหดร้าย โหดร้าย อ่า ต่อไปเราจะมาอ่านแจกลูกสะกดคำ คำสระอ มีดอเด็กเป็นตัวสะกดกันนะคะ กอด กออกอ กอดอกอด กอด กออกอ กอดอกอด จอด จออจอ จอดอจอด จอด จออจอ จอดอจอด ดอด ดออดอ ดอดอดอด ดอด ดออดอ ดอดอดอด ตอด ตออตอ ตอดอตอด ตอด ตออตอ ตอดอตอด บอด บออบอ บอดอบอด บอด บออบอ บอดอบอด ปอด ปออปอ ปอดอปอด ปอด ปออปอ ปอดอปอด ออด อออ ออดออด ออด อออ ออดออด อ่า เมื่อนักเรียนอ่านสะกดคำอ่านคำค ครบแล้วนะคะ ให้นักเรียนลงมือคัดลายมือจำนวนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคำลงในสมุดคัดลายมือนะคะ ซึ่งเหมือนเดิมที่ครูแจ๋วได้บอกแล้วเพื่อเพิ่มความแม่นยำและความถูกต้อง เวลานักเรียนคัดลายมือ ให้นักเรียนสะกดไปด้วย เช่นคำว่าข้าวโพด นักเรียนต้องอ่านคำว่าข้าวโพดก่อน อ้าว ข้าวโพด แล้วนักเรียนก็ลงมาในคัดลายมือสะกดไปด้วย ข้าวโพด ขออาขา ขาวอขาว ขาวโทข้าว โพด พอโอโพ โคดอโพด โลดแล่น ลาโอโล โลดอโลด แล่นลอแอแล แลนอแลน แลนเอกแล่น โลดแล่น ซึ่งคำที่เหลืออีกสี่คำนักเรียนก็ต้องอ่านและสะกดคำเวลาเขียนด้วย เพื่อที่เวลาเราจะเขียนตามคำบอกคำที่เราจะเขียนนั้นก็เขียนได้ถูกต้อง และนักเรียนสามารถนำไปใช้เขียนสะกดได้ถูกต้องและแม่นยำนะคะ ซึ่งวันนี้นักเรียนก็สามารถฝึกอ่านกับพ่อกับแม่แล้วอย่าลืมส่งคลิปมาให้ครูด้วย ระหว่างนี้นักเรียนก็ลงมือเขียนเลยนะคะ คุณครูจะให้เวลา ห้า นาที เพราะแค่ หก คำนะคะ เพื่อฝึกให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นนะคะอ่าคุณครูให้เวลา ห้า นาที จากนั้นให้นักเรียนเตรียมสมุดเขียนตามคำบอกนะคะ เขียนวันที่แบบย่อวันนี้วันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนเขียนเลข หนึ่ง ถึงเลข หก รอนะคะ หนึ่ง ถึง หก คำนะคะวันนี้ อ่าเดี๋ยวคุณครูให้เวลา ห้า นาทีนะคะ ระหว่างคัดลายมือนะคะ วันนี้ครูแจ๋วมีเพลงให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบ ดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้ม
อ่าเสร็จทันกันไหมคะ คนที่ยังไม่เสร็จนะคะ นักเรียนจะต้องมีความกระตือรือร้นให้มากกว่านี้นะคะ เพื่อเราจะได้ไปเรียนต่อในชั้นป สอง ต่อไปนะคะ อ่า หมดเวลาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดคัดสมุดเขียนตามคำบอกขึ้นมานะคะหนึ่งถึงหกนะคะ เดี๋ยวคุณครูแจ๋วจะเก็บแผ่นชาร์ตนี้ลงนะคะ คำที่หนึ่ง โหดร้าย โหดร้าย คำที่สอง ลิ้นโฉด ลิ้นโฉด คำที่สาม สาวโสด สาวโสด คำที่สี่ ข้าวโพด ข้าวโพด คำที่ห้า โลดแล่น โลดแล่น คำสุดท้าย โขดหิน โขดหิน อ้าว ครบจำนวนหกคำแล้วนะคะ ให้นักเรียนอ่านทบทวนคำที่นักเรียนเขียนไปทั้งหมด หก คำนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ส่งคำตอบให้พ่อแม่ของนักเรียนได้ตรวจสอบแล้วให้คะแนนนะคะ อย่าลืมนะคะ เมื่ออ่านจบแล้วนักเรียนควรที่จะฝึกอ่าน ฝึกอ่านอีกนะคะ จะได้มีความถูกต้องแม่นยำนะคะ วันนี้พอแค่นี้ สวัสดีค่ะ